ขอดวงสนธิหน่อยช่วงนี้กำลังมาแรง
ได้โทรหาพลเอกประยุทธ์แจ้งว่าอยากกลับประเทศและยังมีปัญหาเรื่องพาสปอร์ตทักษิณพูดอย่างนี้จริงประยุทธ์กลัวเขมรโกรธติงประยุทธ์ฟังเอาไว้อันไหนอนุทินก็ก้มลงกราบอุ๊งอิ๊งแบบตัวงอเพราะวันนี้แตกหักไม่รวมรัฐบาลกันแล้วก็มาโพสต์ให้ร้ายเขา
ดวงของคุณสนธิเนี่ยมีช่วงตกอยู่จนถึงประมาณกลางปี 2518 แต่ถ้าหลังจากนั้นน่ะดวงคุณสนธิจะขึ้นเรื่อยๆ จริงๆก็มองว่าเหมือนคุณสนธินะเปิดศึกสองฝั่งครับฟาดทั้งฝั่งลุงตู่ด้วยแล้วก็ฟาดทั้งฝั่งรัฐบาลด้วยนะครับผมก็จริงๆคุณสนธิเนี่ยเขาก็คงรู้ดวงเขาแหละผมเคยพูดไปตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วนะครับพอพ้นกลางปีไปดวงคุณสนธิเขาจะมีกำลังมากขึ้นเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นเขาก็รู้ฤกษ์ยามเวลาใช่ไหมเขาก็ตั้งทัพบุกอย่างตอนที่มีม็อบเห็นไหมก็คือนั่นน่ะพ้นฤกษ์เขาแล้วนะครับผมก็คิดว่าข้อมูลคุณสนธิก็ไม่ได้ผิดอะไรแต่ว่ามันก็จะมีเรื่องของความชอบความเชื่อบางอย่างที่คุณต้องเอาไปประมวลเอาเองนะครับผมแต่ถ้าถามตามฤกษ์ยามก็ต้องบอกว่าเป็นฤกษ์ที่ดีที่ดวงคุณสนธิก็ได้เวลาชักธงรบ แต่ก็ต้องเข้าใจด้วยนะดวงท่านพลเอกประยุทธ์กับดวงท่านทักษิณก็ไม่ได้ตกนะครับก็ขึ้นเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นก็อาจจะมีการบวกกันเต็มที่นิดนึงนะครับผมอีกท่านหนึ่งที่ผมอยากแนะนำให้ฟังคือคุณชูวิทย์นะคุณลองไปฟังดูนะครับฟังรัฐบาลฟังหลายๆมุมเนี่ยมันจะได้ข้อมูลอะไรที่มันดีที่สุดสุดท้ายก็ใครดีใครอยู่นะเก่งหรือจะสู้เฮงแต่ถ้าทั้งเก่งทั้งเฮงใครก็สู้ไม่ได้อย่าลืมศึกษาธรรมะแล้วเป็นคนดีในทุกๆบอสณวัฒน์มีปัญหาในกองมิตรแกนถามว่าให้ทุกแกทันทุกนั้นถึงตัวหรือเปล่า คืออย่างนี้อธิบายก่อนว่ามันมีอยู่ช่วงหนึ่งที่คุณณวัฒน์เนี่ยเขาว่า ท่านคุณอาพลตำรวจโทเรวัตซึ่งผมเนี่ยเคารพคุณอาท่านผมก็จะเกิดอคติในใจเวลามีคนมาถามจริงๆมีคอมเมนต์ถามเรื่องนี้เยอะมากนะผมพยายามจะไม่ตอบผมเนี่ยเป็นคนราศีตุลลัคนาพิจิก คนพิจิกเนี่ยมันมีความย้ำแค้นแล้วเวลามันแค้นแค้นฝังใจ ผมพอผมไม่ชอบปุ๊บผมก็รู้สึกว่าเวลาที่ผมทายอะไรไปเป็นอคติสมมติผมไม่ชอบใครนะผมดูดวงนี่จะตายเมื่อไหร่กูจะวางแผนเล่นมึงวันไหนดีเมื่อไหร่ชีวิตมึงจะมันเหมือนแพ้เสียงในหัวคุณเข้าใจปะเราก็ไม่ได้อยากจะไปแช่งชักหักกระดูกใครหรือว่าไปว่าอะไรใครเวลามีคอมเมนต์มาถามเรื่องนี้ผมก็จะเลี่ยงครับผมก็ไม่ตอบนะครับ เอาเป็นว่าโดยสรุปคร่าวๆแล้วกันนะเพราะว่าก็ไม่อยากแพ้เสียงในหัวตัวเองอะถือว่าผมตอบไปแล้วก็คงจะไม่ค่อยได้ตอบอีกนะครับสำหรับเรื่องกองประกวดเรื่องการประกวดหรือว่าเรื่องอะไรที่เกี่ยวข้องกับคุณณวัฒน์อะผมก็จะพยายามไม่ตอบแล้วคือฤกษ์เกณฑ์เนี่ยจะหนักๆจริงๆอะหลังธันวา69ไปนะครับจะไปช่วงจะ0 จะ 1นั่นแหละถึงจะแรงๆจริงแต่ช่วงเนี้ยเป็นช่วง warm up ก็หนักแต่ยังหนักไม่จริงพูดเท่านี้แล้วกันนะครับผมจะได้ไม่ล่วงเกินคนอื่นมากเพราะว่าเราก็ไม่อยากแพ้เสียงในหัว สุดท้ายก็อย่าลืมศึกษาธรรมะแล้วก็
แต่ตอนนี้เราชำระ กลุ่มแรกก่อนละกัน ทุกคนกด record ไว้นะ ไว้เป็นสักขีพยาน การพูดชื่อบุคคลจากนี้เป็นต้นไป มิใช่การละเมิด PDPA ผมได้สอบถามกับเจ้าหน้าที่ ทนายความ <coughs> และผู้รู้ เพราะว่าเงินที่โอนมาจากบัญชีที่หลากหลาย ทั้งหมด ผมไม่แน่ใจว่าเป็นบัญชีม้าหรือเปล่า เพราะพวกสแกมเมอร์ IO มักจะบวกรวมบัญชีม้าอยู่ด้วย เพราะฉะนั้น ผม <coughs> มีความจำเป็น ที่จะต้องเอ่ยชื่อและนามสกุลของบุคคลเหล่านี้ เพื่อ เป่าประกาศตามหาคนเหล่านี้ ว่าคุณ ได้เป็นคนโอน จริงหรือเปล่า ผมกลัวว่า คุณเคยไปเปิดบัญชีม้าให้ใครได้ใช้ แล้วเขาอาจจะ ใช้บัญชีนั้นโอนมานะครับในขณะที่อ่านไปขอให้ทุกคนช่วยกดตะกร้าไปด้วยนะ โอเคครับท่านแรกโอนมา1 บาท รับโอนมาจาก ธนาคารกสิกรไทยเลขที่บัญชีผมไม่พูดนะครับ ชื่อนางสาวกรปิยาพันธุ ช่วยฟังด้วยนะครับ คนทั้งหมดนี้ต้องติดต่อกลับมาที่เราที่เบอร์ 0631184993 0631184993 ก่อนเวลา 2 ทุ่มตรงวันนี้ ให้เวลาถึง 2 ทุ่มตรง ให้ติดต่อเราที่ ทนายความ 0631184993 นะฮะ068 โทษทีเอาใหม่ 0631184993 นะ ทำไมถึงต้องติดต่อมาเดี๋ยวจะพูดให้ฟัง สาเหตุที่ต้องให้ติดต่อมาเพราะ ถ้าคุณติดต่อมา แล้วคุณบอกว่าคุณโอนด้วยตัวคุณเองจริง แสดงว่าบัญชีนี้เป็นบัญชีของคุณจริงๆแล้วคุณตั้งใจโอน เราจะขออนุญาตพูดคุยกับคุณ อาจจะไม่เอาเรื่องคุณก็ได้ถ้าคุณสำนึกผิด แต่ก็อาจจะเท่านั้นนะ แต่ที่เหลือถ้าไม่โทร ผมจะอนุมานว่า น่าจะเป็นบัญชีม้า ผมจะฟ้องทุกคน เพื่อเรียกมาตรวจบัญชีทั้งหมดแต่ละคน และ คุณจะต้อง เข้ากระบวนการทางกฎหมายกับผม เพราะว่านี่คือเรื่องของบริษัทไม่ใช่เรื่องส่วนตัว บริษัทมีพนักงานทางกฎหมายมีทนายประจำบริษัทและสำนักงานทนายความที่ collaborate กันอยู่ เขายอมไม่ได้หรอกครับ นะโอเค คนแรก เป็นธนาคารกสิกร นางสาวกรปิยาพันธุ คนที่สอง SCB อันนบคล้ายไทย โอนมาคนละ1 บาท คนที่สามโอน1 บาท K-Bank ชื่อนางสาวทัศวรรณ นามสกุลแย้ ไม่แน่ใจว่ามันขาดหรือเปล่าอาจจะเป็นแย้ม <coughs> นะฮะ คนต่อไปโอนมา 1.01 .01 เขาเรียก1 สตางค์ใช่ไหม หรือ10 สตางค์ โอนจาก GSB ร้อยตรี ปรีชา ร้อยตรีปรีชา โอนจาก GSB ถ้ารู้ตัว รีบติดต่อด้วย รายต่อไปโอนมา10 สตางค์จาก K-Bank ทันกวิน รัฐวะ คนต่อไปโอนมาจาก SCB นางสุรีรัตน์คำฉ่ำ คนต่อไปโอนมาจาก KTB ทุกคนกดตะกร้าด้วยนะครับ ชื่อคุณปาริชาติพรหมณี คนต่อไป <coughs> โอนมา1 บาท จาก KTB ชื่อ รัตดาปวี แต่นามสกุลเป็นภาษาอังกฤษชัยอะไรก็ไม่รู้แล้วหายไป คนต่อไป จากธนาคารไทยพาณิชย์ นายอ่อนศรีครุพันธ์ โอนมา25 ตังค์คนนี้ รายต่อไปโอนมา1 บาทจาก K-Bank นางสุรีพรบราวบรอาวแหวนนอหนูกรันบราว คนต่อไปโอนมา50 สตางค์ นายจิระโรจน์ด้วงสม คนต่อไปโอนมา1 บาท จากไทยพาณิชย์ชื่อนายพิบูลเทียนวงศ์ รายต่อไปโอนมา10 สตางค์ จาก K-Bank ชื่อนายเกษตรยศนันท์ รายต่อไปโอนมา10 สตางค์ TTB Bank จากคุณวรวิทย์ แสงสิงห์ รายต่อไปโอนมา1 บาทจากนายไวยทยาลีละวงเทน่าจะเทวัน รายต่อไปโอนมา67 สตางค์ ชื่อชวลิต นามสกุล มะนี <coughs> รายต่อไปโอนมาจาก KTB โอนมาเยอะหน่อย32 บาทคนนี้ ชื่อนาง พระคำมาศประคำมาศ อนันต์ ประคำมาศอนันต์ทุกคนกดตะกร้าให้หน่อยนะครับ คนต่อไปโอนมา1 บาท KTB ชื่อ ชัยเวชนามสกุลมาลา รายชื่อเยอะมากเหมือนบริจาคน้ำท่วมเลย คนต่อไปโอนมา25 สตางค์จาก K-Bank คุณสุทัศน์สืบวงคนต่อไปโอนมา1 บาท จาก ไทยพาณิชย์ชื่อกุหลาบแก้ว บุญชู บุญซูหรือบุญชูไม่แน่ใจนะฮะ คนต่อไป โอนมา1 บาทธนพงษ์พยัคฆ์ พยัคฆ์ พยัคฆ์ คนต่อไปโอนมา15 บาท ชื่ออธิคมยาหลี คนต่อไปโอนมา50 สตางค์จากไทยพาณิชย์ชื่อเชฟคานโมฮัมเหม็ด เนี่ย กลัวจังเลยจะเป็น บัญชีม้า คนต่อไปโอนเยอะนะคนนี้200 บาท สิทธิชัยพรหมศรี คนต่อไป35 สตางค์สิริพล โกทิกโกดโกติกโกทิกสระโอกอไก่ตอปตักสระอีกอไก่ คนต่อไปโอนมา99 สตางค์ประเสริฐแสนฉน คนต่อไปโอนมา1 สตางค์กฤตนัทดอกไม้ คนต่อไปโอนมา25 สตางค์ สมเชษฐ์ชูศรีขี้เกียจบอกธนาคารแล้วนะ คนต่อไปโอนมา5 บาทกำชัยพลหาร คนต่อไปโอนมา100กรกฎบูรพาธนะ คน
พี่วัดครับพี่เอมาแล้ว พี่เอมาแล้วที่นัดประชุมไว้
ไม่เป็นไรรอ
ได้ครับ
คนต่อไป โอนมา20 สตางค์ พานุวัฒน์พิริยมน คนต่อไปโอนมา1 บาท 5 สตางค์ไม่ใช่ อันนี้มันเป็น cross bank คนต่อไปโอนมา1 บาท แสงมณีสิรินาโนหรือสิรินาโยอะไรเนี่ยมองไม่ชัด คนต่อไป1 บาท 11 สตางค์ จันทา ประวาน คนต่อไป20 สตางค์กฤตภาสสุทธิเมธา คนต่อไป7 สตางค์สุวรัตน์ ข่าวอะไรก็ไม่รู้อะแล้วก็หายไป คนต่อไปเหลือ2 หน้า สายรุ้งอาบสุ1บาท สายแก้วสมดา1บาท ไม่พูดธนาคารแล้วนะครับ เบญจพรทิบูลทอทง1บาท ไผ่เงินสุโพ1บาท อาทิตย์เล่าสกุล1สตางค์ นราวดีเพชรปาน87สตางค์ธนวุฒิ พรหมเมธ1สตางค์ นิธี พระวรรณา5บาทวรชัยขวัญช่วย2สตางค์ ระนกร มะสิน มะสินน มะสินน15บาท20สตางค์ ยานกิจ1สตางค์นามสกุลเหมือนขาดไปตัวหนึ่ง KHAM ต่อไปอัครพลคามดิต9บาท99สตางค์ธนายุทธทิพลักษ์2บาท ละ ละลานละ ละรันรน ชนะบัว1บาท สุกิจกุสาวดี2บาท22สตางค์อัธสิทธิ์จิตมโน1สตางค์ สุวัชชัยเพชร อ่วม4สตางค์นิชานันพลเยี่ยม1บาท อันนี้เฉพาะที่เก็บข้อมูลมาเมื่อวาน ทั้งหมดทุกคนนะครับ ติดต่อกลับมาด่วนเปิดโทรศัพท์ถือไว้ยัง มีคนโทรไหม ทุกคนนะครับที่อ่านชื่อไปติดต่อกลับมาที่ทนายเรา 0631184993 ถ้าคุณให้ความร่วมมือ เราอาจจะกันคุณออกให้แต่คุณต้องยอมรับว่าเป็นบัญชีคุณจริง นะฮะแล้วคุณก็จะต้องมีการขอโทษเรา แล้วเรื่องจะจบลงง่าย แต่ถ้าคุณไม่โทรมา ให้เวลาจนถึงวันนี้ 2 ทุ่ม นั่นหมายความว่า เราจะไม่ต่อรองกับคนที่ไม่โทรมาเลย เข้าสู่กระบวนการตรวจสอบบัญชีว่ามาหรือไม่ และ มีความผิดทางอาญาแน่นอน ก่อกวน กลั่นแกล้ง ให้ผู้อื่นได้รับความเดือดร้อนไปเปิดมาตราก่อกวนกลั่นแกล้งให้ผู้อื่นเดือดร้อนไปเปิดมาตรา ไปกดน้ำพริกให้ผมนิด